สวัสดีครับทุกคนตอนนี้
เดี๋ยววะมีค้างไหม เดี๋ยว
เดี๋ยวก็เดินทางมาถึงบ้านนะครับนะ
เปิดเปิดเปิดเลย
มากิน
เปิดเลยเปิดเลย
มาเอามาอันนี้เปิดมั้ย
อันใด
มากินหมูกระทะด้วยกัน อื
ฟ้าน้ำมันลง
ม
อืม
กินข้าว กับเพื่อนๆที่บ้าน
ฟ้าเหล้าขาวไม่ได้
อืม บ่าวพี่กับเป็นเจ้าของธุรกิจกับปุ้น สิไปอยู่เบื่อนนี่สิไปอยู่
สวัสดีครับ
เอ้ย บ่ได้เห็นกันโดน
โดนโดนเลยครับ
โดน
มื้อนี้อ้ายชวนมากินเนื้อย่างครับมื้อนี้
อืม
พักบ่พักไหนเลย เรียกแม่เรียนอยู่วิไป น่าเนี่ยนี่
มีอยู่วะ เปิดแล้ววะ
ครบแล้วครบแล้ว
มายังมาฮะน่ะขาดยังบ่
ได้ได้ได้ครบแล้ว
อืมกินอะไรพี่
ชอบผัดเครื่องแกง
โอ้ ขายดีมากเลย
อืม
ไอ้พวกก็นั่งนั่งจี้ไหม
กิจการขายลูกชิ้น
กินอยู่บ่ โอ้ยไปหาเขาบอกนะ
อันนี้แผนก <laughs> แผนกชง
อะไรส้ม
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
<laughs> เด็กเสิร์ฟ
เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร ของแม่ไปครับ
เอายัง
ติ๋ง
อ๋อ ยังยัง ยังบ่น่ะอยู่ติ
โอ้ยนานๆที่กินที่เจ้าคือเดียว ไว้กินที่ไว้กินเออ
เปลี่ยนเปิดอีกเนี่ย
เออ
กระดาษขวดด้วย
โอ้ นี่ครับ
โอ้ยไม่กินน้ำเปล่าวะ
แล้วซื้อซื้อโคกบ่ <laughs> แต่เห็ดบาป ซื้อโคกใหม่มัน
บาปแล้วทุกเจ้าบาปแล้ว
โอ้
เจ้าบาปแล้ว
เมสซี่ไม่ได้กินโคกนานหรือยังครับ
ฮะ
เมสซี่ไม่ไม่ไม่กินอันนี้นานหรือยัง
ไม่กินแต่เหล้ากินกินอยู่นะกินกับพี่หนึ่งวันนั้นนะ
เหรอ
กินเบียร์กินเบียร์
ร้อยร้อยร้อย
ร้อยเลยกินเบียร์ไปกับลังหนึ่งวันนั้น
อ่า
พี่หนึ่งขออนุญาตนะ
อ่าอ่า
ปุ๊เลยแหละ
ไม่นี่คือบอยอันนั้นไหม โอ้ยขอบคุณครับอืม แซ่บไปเนาะมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวให้น้องลิ้นให้ก็ได้ดิ
เอามึงอ่ะ
เอาว่าทางพี่บ่ล่ะ
ตีตีนึงมาอยู่นี่มันกิน
ครับ
คิม
กิน
มาด่วนๆ ปล่อยเน็ตมาด่วน
ทำไมอ่ะ
นานๆทีเจอกันนะครับกับเพื่อนๆโอ้
ๆรายได้
บอกเมียยังมาเนี่ยบอกเมีย
ไปหาอยู่บ้านน้ำกันไหม ว่าคือเงียบเถอะวะไปหอดบ้าน มิตรีใช่ไหม
เอ้า
บอกกับบ่ฮู้ว่าขายอยู่นี่ไหม
เพราะว่า ร้านร้านร้านลูกชิ้น หลวงไปเหมือนกัน
แสดงว่าบู
บ่ฮู้เนาะ
เข้มบ่
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเขาบ้านยังไง เนี่ย
กินเลยสิ
เนี่ยเข้าบ้านจากโมง
โอ้ยว้าวว้าวคำเดียวเนี่ยว้าวคำเดียว
อืมนี่ครับ
ว่ากุญแจเงินอยู่นี่เด้
เมียบอกว่าคำเดียว
ว่าคำเดียวนั่นน่ะเมียว่าเบิด
ว่าทันมัน แค่อ้าปากแล้วจมแล้ว
อืม
เราบอกกล้าว่าวได้ไหมเพิ่นสิไปโน่นใส่ก็ไปโน่นบอกกล้าว่าวได้ครับเนี่ย
อืม
ว่าอายุน้ำยังย่อยใช่กี่
เอาอันนี้ยังไม่ขึ้นเลยครับตัวนี้ แต่ถ้าฟังทางนี้
กลาง กลางก็
อย่าอีก
ไม่เอา
อ๋อ ตะกร้าร้านนะต้องเต็มนี่ไม่ได้นะ ใส่ขวดไป
โอ้ย ลืมไปอีกใช่ไหมเอานี่ใช่
บ่บ่บ่โอเค
อืม
นี่แม่คิม
ว่า
เน็ตเน็ตเน็ต
โทโทรศัพท์อยู่ไหน
ให้ยังเน็ตนะ ปล่อยไฟ
แม่น
เอา
เด็กขึ้นเลย
จะสองทุ่มแล้ว
มีแต่คนสมบูรณ์เนาะอ้ายเนาะ ตะกี้กับจอยๆที่กันนี่กันเลย อยู่ฝั่งแดงกันแม่นบ่ นะตะกี้จอยๆเลยตะกี้ผมผอมตะกี้
เปเปลี่ยนแปลงไปตามยุคอะ
โอ้ยพากันหลงกันเบิดตอนนี้เนาะ
ขนาดขนาดโควิดนะเนี่ย
สมบูรณ์ย้อนโควิด
อืม
อ้วนขึ้นนะ
อ้วนทุกคนเลยตอนนี้
เบียร์ยังอ้วนขึ้นพี่
อ้วนอ้วน
ไม่ไม่ได้ทำ
ต้องลดนะ
ใช่ต้องลดแล้ว
หน้าออกหน้าเลยนะ
ใช่ แล้วก็มาอยู่บ้านก็นานแล้ว
เวนซี่ออกพุงจะแข่งกับเมีย
บ่ต้องลดดอกให้ว่าเดี๋ยวโควิดหายกะ
แม่น
ขึ้นมาขึ้นเก่าน่ะ
อืม
ใส่วิกนะใส่วิกไปทำ
ไม่แล้วคิม
มาแล้วแล้ว
ไม่กิน
อืมอืม อืม
อ๋อตลอดตลอดก็นั่นอย่างเดียว
โดนหนัง
จะปอบพี่จะปอบมาเร็ว
มีน้ำโคกบอกว่าผสมให้มันนะ
อืม
นี่ครับพี่อ่ะ
เป๊ปซี่อ่ะ
ว้าว
ตายแล้ว
ลืมลืม
นี่ครับ
โอ้ยน้ำแล้ว
อืม
แกกินน้ำมันเดียวกันนี่ดิ
ก็แต่พี่กันเหลือมาดูด้วยนะ
ต้องยืนนะ อืม
แมน บัวนั่งบ่ได้วะ
ไม่กิน
จำเป็นเองเลย
เอาน้ำใส่อีกบ่ได้
น้ำ
เออน้ำ
น้ำเฮียกับเบิดนะ
นี่ยัง รู้สึกว่า
น้ำซุป ซุปเฮีย ซุปเฮีย
ซุปเฮียเลย มัดแหน่นหลาย
กินแต่ซุปมันใจว่ากิน
อืมเฮียไปเลย
น้ำเปล่าแล้วเทลงรถ
อืม
น้ำเปล่ามีน้ำเปล่า
อืม
หมูกระทะร้านไหน ร้านที่หมอลำเหรอ
ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งอ่ะ
โอ้กินคอ
ลาลาแล้วก็กลับ
กินคอ
เมียเหนียวว่าไงครับคือพ่อนะ
สงสัยอยู่เด้อ
อันไหน
ถุงเดียว
แต่ไม่นำเดียวเนาะ
นู่นฟังดู
นี่ถุงนึงอยู่นี่
หลายพวกฟังนี่ไง
อืมอืมอืม
พอแล้ว
ทำแห่งก่อน
เอ้าไปใช้บัตรนี่
เอาโคกมา
โอ้
โอ้
ขวดใหญ่ ขวดได้กินไม่จุ
ขวดใหญ่กินเบิดเด้
ไปเปลี่ยนเซเว่นก็ได้ครับ
ระวังจุกเด้อกินนั่นน่ะ
แกมได้เงินไปซื้อหยังกัน
ดี
ได้ได้เหล้ากับโซดา
เออ กูบ่ได้เข้าไปฮอดในบ้านนะกูแวนี่ใกล้ๆนี่
อืม
เดี๋ยวไปฟังแม่น
โอเคหมด
กูคืดอยู่
เดี๋ยวแล้วหา
มันสิมีไผเอาหยังอยู่บ่น้อกูอยู่บ่น้อย
เดี๋ยว
มาเด้อทุกคนนะครับ
พื้นที่สูงมากเลยวันนี้
เช็คไฟด้วยวันนี้
ไม่ได้กินนานมากเลย
ใช่ไหม
อืม
ไม่สั่นนะ
สามสู้
ไม่สั่นเลยจริง
อืม
ร้อยอย่างเดียวบันไดใหญ่
มาเด้อครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มากินหมูกระทะด้วยกันเด้อ
มือก้อยบ่นะ
หึ
ก้อยผมกิน
กินอยุ่งมือเนี่ยที่ไปร้านเบ้าพี่อ่ะ
ไปได้
ถ้าถ้าวันนี้บันไดหักไม่ได้ไม่ได้อยู่จะไปอยู่แค่
ไม่ใส่
อยู่
ร้านร้านตะเพ่งอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวอยู่ที่ไหน
หมูกระทะน่ะ
อ๋อ
ก้อนหลังบ้านให้ มองโค้ง
แต่ยืนได้อยู่ยังนิ่งอยู่ ลงมาเลยขาเบา บันไดที่เนี่ยมันก็อยู่สูงมาได้เลย ยังมันหัก
ขายดีป่ะ
ก็หวานอยู่นะ
ก็ได้ป่ะ
เออแต่มือได้มือดีมือบดี
เพิ่งเปิดยังไม่เหงา
อันนี้เกี่ยว
หามือ
เปิดหามือ
เอ๊ะรอผู้สาวอ่ะสาว
ตามเริ่มต้นใหม่ละ
เบิดก่อนหมู่
ก็คือว่าเปิดเทื่อนึงแล้วมัน
ซ่อมมาแบบนี้
โควิดเด้
อืม เดลิเวอรี่ตัวต่อไป
ข้าวปุ้นมันหลายร้านไหมมันนั่น มาแล้วทุกคนนะครับสุกแล้วเอ้า
ใครเนี่ยเราของเรา
โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ